สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับช่องอาลีฟไรเดอร์นะครับ วันนี้นะครับเรามา Q and A ไลฟ์สดครั้งแรกในชีวิตนะครับ ใครอยากต่อหน้าก็สามารถลิงก์ด้วยนะครับ อี พี หนึ่งขอแรกเลยครับผมวันนี้ วันนี้ donate มาขึ้นมา ห้า บาทกับ สิบ บาทนะครับ แล้วก็จะเป็น donate สิบ บาท หรือว่า donate สิบ บาทหรืออะไรก็ดีนะครับ ใครสามารถดูช่องกันได้ครับที่ช่องอาลีฟไรเดอร์นะครับ ช่องชื่อช่องว่า อาลีฟไรเดอร์ วี หนึ่ง อาลีฟไรเดอร์ วี หนึ่ง ซีซั่นสองนะครับ นี่นะครับใครเข้ามากดติดตามด้วยนะครับผม วันนี้ Q and A กันนะครับ วันนี้ เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง พี่ไม่ได้ลงแอปเลย พี่ไม่ได้ลงแอปธนาคารเลย เดี๋ยวเปิดทับบอร์ดก่อนเปิดทับบอร์ดแป๊บนึง เดี๋ยวนี้ก่อนแป๊บนึง ลงแอปดูเดี๋ยวลงแอปก่อนนะ ใครเข้ามาดูช่อง ริฟไรเดอร์เลยนะครับ อาริฟไรเดอร์ ดีนะครับนี่นะ แน่ทุกคนดู ใครเข้ามาดูช่องได้เลยครับ ชื่อช่องว่า อาริฟไรเดอร์ วี หนึ่ง ซีซั่นสองนะครับนี่ ใครเข้ามาติดต่อได้เลยครับ ใครติดต่อได้ช่องอาริฟไรเดอร์ได้เลยนะครับอ่ะในช่วงวันนี้เรามาเล่น Q and A กันครับ วันนี้เราเราไม่ได้มิตรภาพเลยนะโอเคถามเลย โอเคครับ ถ้าเกิดว่ามันมี donate ตักขึ้นมาหน้าจอนะ หนึ่ง เค นะ กูจะออกกำลังกายสิบทีเลย แค่นั้นแหละ เออ ถ้ากูไม่รู้นะว่าเป็นอะไรอะไรวะอะไรไม่ได้เหมือนกันนะว่าจะเป็นอะไรขนาดเนี้ยเออเราเราสำคัญนะนะ
ถามกันแล้วหนึ่ง
อ่ะ donate มา
สวัสดีค่ะสุดหล่อไอ้ควาย
สวัสดีค่ะ ครับ เฮ้ย
แล้วมึงจะถามทำไมว่าขี้หมาอีเด็กบ้า
เฮ้ยอีเด็กว่า โอ้ย โอ้ donate มาครั้งแรกเลยยังมาด่ากูอีกแหมอย่าคิดก็ด่านะ ด่ากูไม่เอาหรอกแต่ว่ากูด่าแบบอะไรวะ เอ่อไม่นะคืออยากอยากขึ้นมาว่า ทำแบบนี้ก็ดีนะแบบแบบถ้าถ้ากูออกกำลังกายอ่ะเขาก็กำลังกายสิบทีจะนู่นเลยนะทุกคนเนี่ย เออเราเราไม่ได้ทำเรื่องเราเนี้ยเออ มา มันก็เข้ามาดูด้วยนะ
พี่ไม่น่าสวนและไม่ได้เจอกับเราแล้วนะพี่เวลาหยุดเวลา
เออ
เข้าขอละสามสองหนึ่งไซโอห้าสิบหก
ไอ้เหี้ยนี่ใส่ห้าสิบหกอะไรมึง มึงไม่เชื่อกับมันเลยเหรอฮะ
เอานะเติม
เฮ้ย
พี่ไม่ได้ยินหรอก
อ้าว
เห็นมันหน้าหมาจะตายเลยว่าไอ้หน้าหมามันจะตายที่โดดเด่นแบบน่ารำคาญมากพี่หันหน้ามาใกล้หน่อย
อ้าว อ้าว ฮะ
โอ้โหเหมือนลิงจะตายเลย
อ้าวอีเหี้ยแม่งมาด่ากูอีก อีที่ควายอ่ะแม่งด่ากู เอามันปล่อยหน่อยเอาไปปล่อยอยู่สวรรค์เลยเอาไปปล่อยอยู่สวรรค์เลยใคร donate มาเนี่ย <laughs> ใคร donate วะใคร donate มาเนี่ย ไอ้นี่ก็ยังไม่หยุดเลย ที่เราต้องไป Q and A กัน donate มาแล้ว
ขี้หมาขี้หมา
เอาอีกแล้ว
ขี้หมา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 
เอ้ย
ขี้หมาขี้หมาขี้หมา
เอ้ยหยุดหยุดกัน
อยากพอขี้หมา ขี้หมา
เอ้ย
ขี้หมาเก่งเก่ง
ปิดเลยปิดเลยปิดเลยใคร donate มาวะ donate มาสิบบาทเองยังมาด่ากูอีก เด็กเหี้ย แหม
อานาตัน
ครับ
พี่ครับหันหน้ามาใกล้หน่อยครับ
ครับ ครับ
หน้าเป็นตุ๊ด
อ้าว
หน้าเป็นตุ๊ด
อ้าว อะไรวะ โอ้ย ไปครับพี่แอดไปก่อนเลยแม่งมาด่ากูอีกเลย กูเสียเวลาไม่รอดเลย ไอ้นี่ก็ เจอไอ้นี่อีก
อานาตัน
เอิง
พี่ครับหันหน้ามาใกล้หน่อยครับ
ครับ
หน้าเป็นตุ๊ด หน้าเป็นตุ๊ด
เยี่ยมเยี่ยมเห็นไหม ทั้งทำแบบเนี้ย
พี่คะไปออกกำลังกายเลยค่ะ
ครับ ฮะ เฮ้ยได้เลยครับเฮียได้เลยครับได้เลยครับได้เลยครับผม ออกกำลังกายให้ห้าทีเลยนะครับแต่ว่าถ้ากูเก่งขึ้นมาไม่รอดเลยมามามา ออกกำลังกายนะออกกำลังกายแค่เดียวนะ อ่ะ หนึ่งสองสามสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอ้ยพอแล้วพอแล้วเอ้ย กูจับขาอะไรขากูเหี้ยอะไรวะกูกลัว
อ่าอ่า
เอาอีกแล้ว
พี่คะเข้ามาพี่ไปเคาะห้องน้ำกับหนูทำไมคะ
ครับ โอ้โห
หนูยอดใส่สี่สิบเก้า
ไอเด็กเหี้ยใส่สี่สิบเก้า
เรก็ชักตัวให้หนูขึ้นและคุณไม่ได้ถึงเอง้
โอ ยไอเด็กบ้าไอเด็กปวดเหลี่ยม
น้ำตาล
เออ
พี่รีบหล่อที่สุดเมื่อสามปีก่อนคนไม่มีอนาคตตอนนี้ต้องรู้ว่ามึงชาหมาเหมือนเดิม
ครับ เอา เอาอีเหี้ย เอามึงมาด่ากูไม่ไหวแล้ว เออ ของไม่มีอะไรแบบ
อนันทัน
โดเดตมาสิบบาท
พี่คะเมื่อไหร่จะได้ลง
ครับ
อี สี่สิบเอ็ด เลยลูกลูกว่ากัดตำลึงกับอีเจนเหรอคะแต่ไม่เหมือนหมาจะตายหมาส่วนที่ขี้หมาหมาจะตายอีเก่ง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 ขี้หมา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 
อ้าว อ้าวอีเหี้ย โอ้
ขี้หมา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 ไอ้ลูกไอเดนอาดาเอาโกโบโกอะโวคาโดเก่งอะโวคาโด
โอ้ย อีเหี้ยตายเลย อีเด็กบ้า โอ้ย แม่งโดนเด็ดกู เอีย โดนเด็ดเป็นควายเลย ใครโดนเด็ด กูต่อยหน้าเลยต่อยน้ำหน้าแบบนี้ ต่อยกล้องเลยนะต่อยกล้องเลยมามาเดี๋ยวพี่จะเต้นไปห้าทีไปเลย มาพี่เต้นพี่เต้นอะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เต้นอันนี้ก่อนนะ พี่ไม่ได้พี่ไม่ได้เปิดรับปอดเลยพี่ไม่ได้เปิดรับปอด อะไรอ่ะพี่อาลีฟครับทำไมวันนี้ไม่เคยดูทอประกายแสบเนี่ยไม่เคยดูอะ ทอประกายแสบเหรอเออเอาดีมึงมึงไม่อยากร้องเพลงอ่ะทอประกายแสบ นี่ดิจะดู YouTube ก่อนดูช่องลีฟไรเดอร์แล้วกันนะทุกคนนี่
แก่แล้วอีนา เอาอีนี่นี่อีเจนมึงเอาไงเอาไงดีมึงลากมันไปจุดกลางสี่แยกเลยมาหาเรื่อง
ครอบครัวนี้นะครับมา มาชื่อช่องในวันนี้นะครับแล้วก็จะมี มีพวกเพลงนี้นะเพลงอันนี้ดีกว่า พี่เอาอันนี้ก่อนนะพี่เอาอะไรวะ ไม่ได้ก็ไม่เอาโอ้ยเอานี้ดีกว่า เอาอันนี้ดีกว่า เอาโฆษณา โฆษณาอีเหี้ยโฆษณา เดี๋ยวกดให้มันดังๆหน่อย พร้อมแล้วป่ะ เออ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  เออเออเออ พี่เต้นเหมือนลิงเลยอะไรมึงเต้นเหมือนลิงเลยคะอีเหี้ย เนี่ย คอมเมนต์มาบอกกูเนี่ย มันบอกกูว่า ใครถามใครชวนเนี่ย เอฟ ซี ฝ่าย อี พี สามสิบเก้าเลยอีเหี้ย สามสิบเก้าเอง โอเคครับไปเจอกันคลิปหน้านะครับเดี๋ยวไว้ต่อ อี พี สองได้เลยครับ ใครเข้ามาก็กดติดตามนะครับช่อง อาลีฟไรเดอร์นะครับใครเข้ามาตอนประมาณเดี๋ยวทุกคนครับประมาณเดี๋ยวทุกคนนะแป๊บนึงก่อนนะ นี่นะครับ นี่ สิบสี่นาฬิกาห้าสิบนาทีนะครับ เราก็จะมาเข้าไลฟ์ อี พี สองครับพร้อมแล้ว พร้อมยัง พร้อมยังครับพร้อมพร้อมแล้วนะครับทุกคนมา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 ครับ เดี๋ยวลงคลิป เดี๋ยวปิดคลิปก่อนนะครับ